วันนี้ค่ะแม่ค้าจะมารีวิวรถไถหน้าร้านค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะลูกค้า วันนี้จะมารีวิวรถไถหน้าร้านค่ะ ว่ามีรถไถคันไหนที่ยังไม่ติดจองแล้วคันที่เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาชมคันแรก คันแรกเป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ เอกสารครบค่ะ เล่มเอกสารครบ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ ทางร้านเก็บงานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า คันนี้เปิดราคาขายที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สามสิบเก้าแรงม้าค่ะ เครื่องยนต์สามสูบ อุปกรณ์สองชิ้น เปิดราคาขายแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สามเก้าสาม ที คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมล้อทองค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง เก็บงานเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ทางร้านก็เก็บงานส่วนตรงไหนบ้างนะคะ ก็เช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ ซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ ระบบไฟจุดไหน อ่า รั่วซึมค่ะ ทางร้าน เปลี่ยนถ่ายออกให้ใหม่เลยค่ะลูกค้า คันนี้อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผ่านพวน ซี เอ็ม ที ค่ะ เปิดราคาขายที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ ทางร้านเราส่งฟรีทุกคันนะคะ ลูกค้า ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ คันต่อมาค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่น Kubota แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที อ่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง ค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้ ทางร้านเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ เช็คจุดรั่วซึมให้ แล้วก็ อ่า ลูกปากลูกปืนซีลสี่ล้อค่ะ ระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยค่ะ อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ อ่า เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็รอเก็บงานสีค่ะคันนี้ เดี๋ยวเก็บงานสีให้สวยๆแจ่มๆเลย อ่า แล้วคันต่อมาเป็นรุ่น Kubota แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ค่ะ อ่า คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง อุปกรณ์ก็จะได้เป็นมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ เปิดราคาขายที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะคันนี้ แล้วก็ทางร้านเราจะมี Kubota L สามหกศูนย์แปด ดี ที แล้วก็ L สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ ลูกค้ากำลังเก็บงานอยู่ค่ะ อาจะมี L สามหกศูนย์แปด อยู่สองคันค่ะ อ่าแล้วก็มี Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะกำลังเก็บงานอยู่เหมือนกัน Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ค่ะกำลังเก็บงานอยู่ คันนั้นเปิดราคาขายที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ L สี่ห้า อ่า ดี ที คันนี้เปิดราคาที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ L สามหกศูนย์แปด ดี ที อ่าเปิดราคาขายที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ L สามหกศูนย์แปด เอส พี เปิดราคาขายที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถรถจอดอยู่ข้างในค่ะ ไม่ได้ออกมา เอ่อก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ลูกค้าถามเข้ามาว่าทางร้านเราขายเงินขายแบบไหนนะคะ ทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสแล้วก็ อ่ารับสมาชิกสหกรณ์ค่ะสามช่องทางนี้เท่านั้นนะคะ ทางร้านเรามีหน้าร้านจริงค่ะลูกค้า ขายรถไถมือสองสภาพดีค่ะ พร้อมเก็บงานให้ลูกค้าฟรีทุกคันแล้วก็ส่งฟรีภายในสามร้อยกิโลเมตรแรกค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใด อ่า อยากวิดีโอคอลนะคะ อยากวิดีโอคอลมาดูรถไถได้นะคะ วิดีโอคอลมาเลยค่ะ แล้วก็ add ไลน์แม่ค้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ว่ามีรถไถจริงไหมนะคะ ช่วงนี้โจรเยอะค่ะ โจรทำเพจปลอมเยอะมากค่ะลูกค้าวิดีโอคอลมาดูรถไถกับร้านเราได้เลย ร้านเรามีหน้าร้านจริง ส่งจริงขายจริงค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ามั่นใจเชื่อใจทางร้านเลย ทางร้านเรา ส่งจริงแน่นอนค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับทุกลูกสภาพให้ลูกค้าฟรีทุกคันนะที่ร้าน ช่วงนี้ก็ กำลังลงนาปีค่ะไถไร่ไถนาก็อยากได้รถไถไปใช้งานค่ะแวะได้เลยที่ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะพิกัดร้านราคาตั้งอยู่ตำบลบ้านว่า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ เอาวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถหน้าร้านเพียงเท่านี้นะคะฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแม่ค้าด้วยค่ะ เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะลูกค้าวันนี้ก็มาอัปเดตรถไถหน้าร้านให้ลูกค้าได้ชม เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะชอบคันไหนก็ทักมานะคะลูกค้าหรือว่าโทรมาได้ค่ะ